เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นบทสะท้อนถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น และการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปง่ายๆ ในผืนแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เกษตรกรจำนวนไม่น้อย ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทาย ทั้งเรื่องราคาผลผลิตที่ไม่แน่นอน พ่อค้าคนกลาง และกระแสการแข่งขันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ท่ามกลางความท้าทายเหล่านั้น ก็ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ยอมจำนนต่อโชคชะตา เธอคือคุณสายฝน ผู้ที่เชื่อว่ากล้วย ผลไม้แสนธรรมดาจะเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกฟื้นชีวิต และยกระดับเกษตรไทยให้ก้าวไกลสู่ตลาดพรีเมียมได้อย่างแท้จริง หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย ที่ซึ่งท้องทุ่งกว้างสุดลูกหูลูกตา ปลูกกล้วยน้ำว้ามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ที่นั่นคือบ้านของคุณสายฝน กลิ่นหอมอ่อนๆของดินและต้นกล้วยที่คุ้นเคยมาตั้งแต่จำความได้ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอ ครอบครัวของคุณสายฝนทำสวนกล้วยเป็นอาชีพหลักมาหลายสิบปี พวกเขามีความสุขกับการได้เห็นเครือกล้วยที่ออกผลผลิตงดงาม แต่ความสุขนั้นมักจะมาพร้อมกับความกังวลใจเสมอ แม่จ๋า กล้วยรอบนี้ได้ราคาดีไหมคะ สายฝนถามผู้เป็นแม่ ขณะช่วยรื้อใบตองแห้งที่โคนต้นกล้วยอยู่หน้าร้อนอบอ้าว ผู้เป็นแม่ถอนหายใจยาว พลางก้มหน้าลงเช็ดเหงื่อที่ไหลซึมตามไรผม ไม่ค่อยดีเลยลูก พ่อค้าคนกลางกดราคาอีกแล้ว บอกว่ากล้วยเรามีเยอะในตลาดช่วงนี้ จะเก็บไว้ก็ไม่ได้ มันจะงอมคาต้น ประโยคเหล่านี้วนเวียนอยู่ในชีวิตของสายฝนมาตลอด นับตั้งแต่เธอเป็นเด็ก ความผันผวนของราคากล้วยสด คือฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนเกษตรกรเสมอ ผลผลิตที่ออกมาพร้อมๆกันจำนวนมากในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว มักจะทำให้ราคาตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย เกษตรกรต้องขายกล้วยในราคาที่แทบจะไม่ได้กำไร บางครั้งขาดทุนด้วยซ้ำไป และนั่นคือสิ่งที่สายฝนไม่อยากเห็นอีกต่อไป เธอจบการศึกษาด้านการตลาดจากมหาวิทยาลัยในเมืองหลวง และเธอกลับมายังบ้านเกิดพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ให้ได้ หลายคืนที่สายฝนไม่ได้หลับได้นอน เธอคลุกอยู่กับการค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ทั้งการแปรรูปกล้วย การตลาดผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และเทรนด์ของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน เธอพบว่ากล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่การแปรรูปส่วนใหญ่ยังคงเป็นแบบดั้งเดิม เช่น กล้วยตากแบบธรรมดา กล้วยฉาบ ซึ่งแม้จะเป็นที่นิยม แต่ก็ยังขาดการยกระดับให้เป็นสินค้าพรีเมียมที่โดดเด่นได้อย่างแท้จริง ถ้าเราจะทำกล้วยตาก มันก็ต้องไม่เหมือนกล้วยตากทั่วไป เธอคิดในใจพลางจดบันทึกไอเดียลงในสมุดเล่มเล็กๆ เราต้องทำให้มันสะอาด ปลอดภัย รสชาติคงที่ และที่สำคัญคือต้องมีเรื่องราว วันหนึ่ง สายฝนขับรถเข้าไปในตัวเมือง เธอเห็นป้ายโฆษณาผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก และสินค้าเพื่อสุขภาพที่กำลังมาแรงในกลุ่มผู้บริโภคยุคใหม่ นั่นทำให้เธอมั่นใจว่ายังมีช่องว่างทางการตลาดอีกมากสำหรับผลิตภัณฑ์จากกล้วย หากมันถูกนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างออกไป พ่อคะ แม่คะ สายฝนอยากจะลองทำกล้วยตาก แต่เป็นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์แบบพรีเมียมค่ะ สายฝนเอ่ยขึ้นในวงข้าวเย็นวันหนึ่ง น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวัง แต่ในสายตาของพ่อกับแม่กลับฉายแววความกังวล กล้วยตากเหรือสายฝน มันก็ทำกันมานานแล้วนะลูก จะไปสู้รายใหญ่ ๆ ได้ยังไง ผู้เป็นพ่อพูดด้วยความหนักใจ ใช่จ้ะลูก ต้นทุนมันเยอะนะ ไหนจะค่าเครื่องอบ ค่าบรรจุภัณฑ์ ค่าการตลาดอีก แม่เสริม แต่สายฝนไม่ยอมแพ้ เธอพยายามอธิบายถึงแนวคิดของเธออย่างละเอียด เธอเล่าถึงการเลือกใช้กล้วยน้ำว้าพันธุ์ดีที่ปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี การสร้างโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์แบบปิด ที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้ เพื่อให้กล้วยที่ได้สะอาด ปลอดภัย ไร้ฝุ่นละอองและแมลงรบกวน รวมถึงรสชาติที่หวานกำลังดี เนื้อสัมผัสที่นุ่มหนึบ ไม่แข็งกระด้าง และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย สะท้อนความเป็นธรรมชาติและความใส่ใจในทุกขั้นตอน กว่าพ่อกับแม่จะยอมใจอ่อน ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ แต่ด้วยความรักและเชื่อมั่นในลูกสาว สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจให้สายฝนได้ลองทำในสิ่งที่เธอใฝ่ฝัน โดยมีเงินเก็บก้อนสุดท้ายของครอบครัวเป็นทุนเริ่มต้น การเดินทางสู่การเป็นผู้ผลิตกล้วยตากพรีเมียม ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่สายฝนคิดไว้ ช่วงแรกการสร้างโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ เธอกับพ่อต้องลงมือทำเองเกือบทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบโครงสร้าง การหาซื้อวัสดุไปจนถึงการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ความรู้ด้านวิศวกรรมที่จำกัดทำให้เขาต้องเผชิญกับปัญหามากมาย บางวันแดดจัดเกินไป กล้วยก็แห้งเร็วและแข็ง บางวันแดดน้อยเกินไป กล้วยก็ขึ้นรา สายฝนใช้เวลาหลายเดือนในการทดลองและปรับปรุงกระบวนการอบอย่างไม่ลดละ เธอจดบันทึกรายละเอียดของอุณหภูมิความชื้น และระยะเวลาในการอบของกล้วยแต่ละชุดอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้สูตรที่ลงตัวที่สุด นอกจากเรื่องการผลิตแล้ว เรื่องการตลาดก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่สำคัญ สายฝนต้องออกไปเสนอขายผลิตภัณฑ์ของเธอตามร้านค้าสุขภาพ ร้านกาแฟออร์แกนิก และงานแสดงสินค้าต่างๆ ด้วยตัวเอง หลายครั้งที่เธอถูกปฏิเสธ บางร้านมองว่ากล้วยตากก็คือกล้วยตาก ไม่จำเป็นต้องมีราคาสูงขนาดนั้น บางครั้งลูกค้าก็ยังไม่เข้าใจถึงความแตกต่างของกล้วยตากแบบพรีเมียมกับแบบทั่วไป แต่คุณสายฝนไม่เคยย่อท้อ ทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ เธอกลับไปทบทวนข้อผิดพลาด และปรับปรุงวิธีการนำเสนอสินค้า เธอเรียนรู้ที่จะเล่าเรื่องราวเบื้องหลังของกล้วยตากของเธอ เธอเน้นย้ำถึงความสะอาด ปลอดภัย ปราศจากสารเติมแต่ง และการผลิตที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เธอยื่นให้ลูกค้าได้ลองชิม และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ โอ้โห นี่คือกล้วยตากจริงๆเหรอคะ ทำไมมันนุ่มและหอมขนาดนี้ ลูกค้ารายหนึ่งอุทานขึ้นหลังจากได้ลองชิม รสชาติมันไม่หวานจัดเหมือนกล้วยตากทั่วไปเลยค่ะ แถมยังรู้สึกถึงความสะอาดด้วย คำชมจากลูกค้าคือพลังใจสำคัญที่ทำให้สายฝนเดินหน้าต่อไป จาก 1 ร้านสู่ 2 ร้าน 3 ร้าน กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์แบรนด์สายฝน เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าที่ได้ลองชิม ต่างบอกต่อถึงคุณภาพและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ยอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนเธอต้องขยายกำลังการผลิต และจ้างชาวบ้านในชุมชนให้มาช่วยงานทำให้เกิดการสร้างงานและกระจายรายได้สู่คนในท้องถิ่น จากเดิมที่เคยต้องวิ่งวุ่นหาพ่อค้าคนกลาง วันนี้พ่อค้าคนกลางและห้างสรรพสินค้าต่างๆ กลับเป็นฝ่ายเข้ามาติดต่อ ขอรับกล้วยตากของคุณสายฝนไปวางจำหน่าย ถึงขนาดที่มีบริษัทนำเข้าจากต่างประเทศ ติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการส่งออก นี่คือความสำเร็จที่เกินความคาดฝันของสายฝนและครอบครัว ใครจะไปคิดว่ากล้วยธรรมดาดาจะทำเงินได้ขนาดนี้ ผู้เป็นแม่พูดด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ขณะที่กำลังช่วยสายฝนแพ็คกล้วยตากลงกล่อง สายฝนมองดูกล้วยตากที่เรียงรายอยู่ในโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมาหายไปสิ้น เหลือไว้เพียงความสุขและความอิ่มเอมใจ เธอไม่ได้แค่รวยด้วยเงินทองเท่านั้น แต่เธอยังรวยด้วยความรู้ ประสบการณ์ และที่สำคัญคือ รวยด้วยความภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับผลผลิตทางการเกษตรของไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เรื่องราวของคุณสายฝนเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่า เกษตรไทยสู้แล้วรวย ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูด แต่คือวิถีแห่งความเป็นไปได้ที่จับต้องได้ หากเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าที่จะคิดนอกกรอบ กล้าที่จะลงมือทำและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด ๆ การมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่ การนำนวัตกรรมมาปรับใช้ และการสร้างเรื่องราวที่มีคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา คือหัวใจสำคัญที่จะนำพาเกษตรกรไทยให้ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ สู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน เรื่องราวของคุณสายฝนเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของเกษตรกรไทย ในตอนถัดไปเราจะพาคุณไปพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ที่จะพิสูจน์ว่าเกษตรไทยสู้แล้วรวยนั้นเป็นจริงได้อย่างไร แม้ในพืชผลที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน